มีวงแชร์แตกแล้วนะฮะชื่อว่าแชร์แม่มะลิผู้เสียหายนับร้อยคนความเสียหายกว่า ห้า ล้านบาทครับ โดยวันนี้ครับก็ได้มีผู้เสียหายหลายๆคนเนี่ยเดินทางไปที่สภ.เมืองเลยนะฮะไปแจ้งดำเนินคดีกับบุคคลที่ชื่อว่า พรพิมลบุราณรัตน์นะฮะเขาบอกว่าเป็นเท้าแชร์แม่มะลินะครับในข้อหาฉ้อโกง โดยมีผู้เสียหายนับร้อยคนมูลค่าความเสียหายตอนนี้กว่า ห้า ล้านบาท หนึ่งในผู้เสียหายก็คือ นางสาววรติยาฉัตร ได้เล่าให้ฟังบอกว่าได้ถูกชักชวนเข้าร่วมเล่นแชร์มือละ หนึ่งแสน บาทแล้วให้ผลตอบแทนภายใน เจ็ด เดือน เมื่อเดือนกรกฎาคม หกเจ็ด ที่ผ่านมาตัวเองก็เล่นแชร์ไปสองวงวงละสองมือเป็นเงิน สี่แสน นะฮะก็จะต้องได้รับค่าตอบแทนเนี่ย เป็นเงิน สี่หมื่นแปดพัน บาท แต่พอถึงเวลาที่จะต้องได้เงิน ทางเท้าแชร์เนี่ยนะฮะ ได้โพสต์บอกในกลุ่มสมาชิกบอกว่าวงแชร์แตกแล้วเพราะมีคนไม่ส่งเงินและเป็นหนี้เยอะหมุนเงินไม่ทันนะครับ นอกจากนี้เท้าแชร์ก็คือพรพิมลยังมาหว่านล้อมหยิบยืมเงินเธอไปอีกสามครั้งเป็นเงิน หกแสน อ้างว่าจะให้ดอกเบี้ยร้อยละสิบนะฮะ เพราะฉะนั้นรวมแล้วเนี่ยความเสียหายของ คุณลติยาฉัตรเนี่ยตอนนี้ ทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งล้านบาทครับก็คือโดนโกงค่าแชร์ไปสี่แสน แล้วก็โดนหลอกยืมเงินไปหกแสนนะฮะ เดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
อ๋อเล่นแชร์ ไหนพี่
ประกาศล้มบ้านว่าอ่าไม่มี เงินที่จะจ่ายแล้วค่ะ
เขาให้เหตุผลไหมว่าที่ล้มเพราะอะไร
ก็เหตุผลว่าเขาบอกว่ามีคนที่ค้างเยอะ เป็นหนี้เขาเยอะเขาไม่มีเงินใช่ค่ะยืมยืมส่วนตัวไปประมาณหกแสนค่ะเขาบอก
คือหมุนไม่ทัน กี่ครั้งครับพี่
ประมาณสามครั้งค่ะ
หกแสนนี่เขาให้ค่าผลประโยชน์ยังไง
ให้ผลประโยชน์เอ่อเขาให้ดอกเบี้ยร้อยละสิบค่ะ
ร้อยละ
เขาก็พูดหว่านล้อมให้เราว่าเขาสร้างโปรไฟล์แบบน่าเชื่อถือแล้วก็หลอกลงลงทุนแบบเนี้ยค่ะ ยืมกันเยอะ
นี่นะฮะก็เดินทางไปแจ้งความกันเนี่ยนะฮะ ยังแจ้งกันไม่หมดเลยทยอยเข้าไปแจ้งอยู่ เนี่ยผลตอบแทนสูงนะฮะแต่ความเสี่ยงก็สูงเหมือนกันนะครับมีโอกาสถูกโกงสูงด้วยนะครับ